สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida 789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อช่องของเราให้ไพเราเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะแม่หมอสายมูสายห้าสายปวงจ้ะใครสนใจสินค้ามูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหินพระธาตุนะคะกำไลพญานาคนะคะ หินเสริมดวงนะคะ หรือนะคะเป็นเทพเทวดาไม่ว่าจะเป็นนะคะทองเหลืองนะและ แร่ต่างๆที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเซรามิกนะคะ หรือนะคะจะเป็น พลาสติกเราก็มีหรือจะเป็นหินเราก็มีนะ มีทุกรูปแบบนะแบบนะคะ รูปหล่อเราก็มีจะสั่งตรงจากไทยหรือจะได้จากสินค้าจากต่างประเทศนะคะ อินเดียนะมีหมดค่ะ ใครสนใจน้ำหอมเราก็มีค่ะทั้งไทยและอินเดียนะคะกำยานนะคะน้ำมันหอมระเหยบำบัดความเครียดนะคะ เรามีหมดนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักถามแม่หมอได้เลยจ้ะนะคะ เรามีโปรซื้อของแถมดูดวงนะจ๊ะหรือนะคะใครอยากดูดวงราคาย่อมเยาเราก็มี หรือดูฟรีเราก็มีจ้ะไปช่องสีดำนะ ฉะนั้นแล้วแม่หมอไลฟ์สดนะคะ ช่องสีดำค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ใครสนใจแบบใดนะคะ ทักหาแม่หมอได้เลยมีทั้งเสียตังค์ก็ทักหาแม่หมอนะคะกดเข้าไปคำที่ว่าเพิ่มเติม อยากดูเพื่อความบันเทิงช่องนี้เลยจ้ะอยากดูฟรีช่องสีดำเลยจ้ะนะคะไลฟ์สด 11โมงเช้านะคะ ขอบคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านของแม่หมอนะจ๊ะเป็นผู้มีอุปการะคุณของแม่หมอขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะและอยากเตือนภัยเด้อนะจ๊ะแม่หมอมีผู้คนนะคะ เอาหน้าแม่หมอไปเฮ็ดเพจปลอมแน่ไปเฮ็ดช่องปลอมแน่เพื่อหลอกลวงเพื่ออะไรใด ๆ ทั้งหลายแหล่การระวังกันไว้แน่เนาะเป็นผู้งามแต่งามว่าค่ะจังซี่ละค่ะนะคะ ถึงอยากเตือนภัยนะคะ งามคักเนาะงามคักงามแน่ว่าสั่นนะคะ เอาเป็นว่านะคะ เตือนภัยกันแล้วกันนะคะบัดนี้ก็เข้าเรื่องกันเลยค่ะสิเดี๋ยวไม่ต้องเสียเวลาเนาะนะคะมื้อนี้เวลานี้เขาเซภัยเราเรื่องในหัวข้อคุณกำลังจะได้รับรักที่ดีและคู่ควรกับคุณนะคะ และเขาเป็นไผเนาะนะคะ มาเบิ่งกันเลยนะคะ คนคนนั้นเป็นใครที่จะคู่ควรกับคุณเข้ามาในชีวิตขอดูหน่อยซะ ขอดูพลังงานของคุณคนนั้นหน่อย เป็นใครเอ่ยนะคะ เป็นใครไพ่ใบแรกขึ้นมา Queen of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะ เป็นคนที่มี energy ความ luxury เลิศหรูดูแพงมากเลยนะ ไลฟ์สไตล์ดีค่ะ เป็นคนที่มีชีวิตที่แบบ หรูหรา เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบตามสไตล์ของเขาเองเลยมีชีวิตที่ดีมาก แล้วก็อยากกินกินอยากเที่ยวเที่ยวอยากแล้วแต่งตัวดูหรูหรานะคะ ผู้ใดมองเขามาว่ามีตังค์ มีเกรด มี energy ที่ดีอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ มาต่อค่ะขอดูพลังงานหน่อยแซะ The Wheel of Fortune คุณกับเขามาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนบนโลกใบนี้นะคะว่าบังเอิญว่ามีจักนะคะโชคชะตานำพาให้คุณสองคนมาพ้อกัน แล้วก็สิเฮ็ดให้คุณมีความฮักกันเนาะเพราะว่าบุญจัดสรรนะคะนำพาให้มาพ้อกัน คุณสองคนเนี่ยจะเป็นคู่ที่นะคะเขาเจอคุณปุ๊บแวบแรกก็สิมีความรู้สึกว่าใช่เลย คนนี้ใช่เลย ประมาณนี้เลย คนสวยขนาดนั้นคือคุณเท่านั้นนะคะ หรือหล่อนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ในเมื่อโชคชะตาคุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องโหราศาสตร์ก็ได้ หรือคุณเป็นคนเชื่อเรื่องโชคชะตานำพาให้มาพ้อกันน่ะ อันนี้ทั้งคู่มาพ้อกันแล้วก็สิเป็นยังไงต่อนะจ๊ะ เป็นใครจังใดมาเบิ่งต่อค่ะ Six of Cups มีโอกาสเป็นคนรักเก่าแฟนเก่าเพื่อนเก่าของคุณก็ได้ คนที่คุณเคยรู้จักกันแล้ว คนที่คุณเคยมีปฏิสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ เป็นคนที่สวรรค์จัดสรรให้คุณสองคนได้กลับมา return กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นรักที่แท้ true เป็นรักที่ใช่ เป็นรักที่คุณมีความผูกพันกันจ้ะสิเป็นตั้งแต่อดีตชาติก็ได้หรือนะคะ เป็นคนที่คุณกับเขาอะเป็นรักที่เหมือนสวรรค์จับวางมาไว้ให้พ้อกันเลยแหละนะคะ ประมาณนั้นเนาะมาเบิ่งต่อค่ะนะคะ The Star ราศีกุมภ์คุณเป็นคนคุณและเขามีความรู้สึกว่าเวลาอยู่ห่างกันแล้วยังคิดถึงกัน แต่แม่หมอเชื่อว่าคุณสองคนได้เจอกันละนะ รู้จักกันแล้ว เป็นทั้งคนรักรักใหม่ก็ได้รักเก่าก็ได้นะ เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอยู่ในชอบอ่านหนังสือชอบใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ เวลาเหงาเวลาเครียดกลับไปอยู่ในมุมอ่านหนังสือ หรือเป็นคนที่อยากถ้าเหงาหลายๆก็ไปเที่ยววู้นไกลๆนะคะ ออกท่องเที่ยวออกใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์นะคะ The Sun นะคะ คุณสองคนมาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แล้วก็เป็นคนที่สวรรค์จัดสรรให้มาพ้อกัน แล้วคุณจะมีความรู้สึกผูกพัน การกลับมาหากันครั้งนี้ เวลาคุณมีปฏิสัมพันธ์กัน เวลาคุยกัน คุณจะมีความรู้สึกว่าผูกพันรักกันมากขึ้น โหยหากันมากขึ้น เหนียวแน่นกันมากขึ้นประมาณนั้นละจ้ะนะคะ รักสองเราเป็นรักที่ใช่ รักสองเราเป็นรักที่คู่ควรกันคักแน่นะจ๊ะเบ้ยบ่ธรรมดา คุณจะได้รักที่ดีนะ แต่คุณจะไม่บังคับกันนะ คุณน่าจะมี energy ความเป็นเพื่อนกันสูง คุณน่าจะมี energy ความรู้สึกว่าเป็นคู่กันสูงมาก เพราะว่าไพ่ The Sun กับ The Star มาคู่กัน ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์มาคู่กันนะคะ ดวงดาวว่าผิดนะคะ แต่นั่นแหละคู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันเห็นไหมมีความคลิกนะคะ โชคชะตาจัดสรรนะคะ ฉะนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ ในเมื่อสวรรค์จัดสรรให้คุณสองคนได้พบรักแท้ให้พบคู่แท้ บางท่านก็เป็นราศีกุมภ์ บางท่านก็เป็น The Sun ฉะนั้นกลับเอากันได้เป็น vice versa ได้นะคะ คุณจะเจอคู่แท้ที่มีเคมีตรงกัน มีความชอบคล้ายๆกัน มีความ energy มีพลังงานบวก มีพลังงานใช่ มีพลังงานปัวปังอลังการที่ตรงกันประมาณนั้นนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ขอดู energy นะคะ พลังงานนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณสองคนเป็นจังไดแน่นะคะ มาต่อค่ะ ไพ่ขึ้นมา Queen of Pentacles นะคะ คุณมีโอกาสบางคนก็มีแผนจะมีบุตรมีลูกมีชีวิตคู่นำกันนะ มีโอกาสมีบุตรมีลูกนำกัน มี plan กันไว้ใช้ชีวิตคู่นำกันล่ะค่ะ ใช้ชีวิตแบบมีเป้าหมาย มีชีวิตคู่ มีแฟน มีลูกนำกันใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์แล้วก็ grow up อนาคตไปนำกันนะจ๊ะเบอร์บ่ธรรมดานะซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างซอยกันมีจ้ะอนาคตของคุณสองคนนะคะ ดูต่อค่ะ ขอไปต่อค่ะ ไพ่คือ The Magician นะคะ ถ้าคุณดิวกับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มีลูกแล้ว ถ้าคุณเป็นคนโสด เป็นคนที่ใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ไม่บังคับกฎเกณฑ์ใช้ชีวิตบังคับบ่ได้อะคุณบังคับบ่ได้เป็นคนที่บังคับไม่ได้นะคะ ถ้าคุณดีลกับคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกมาแล้ว มีภาระที่ต้องดูแลแต่มีตังค์จังสันก็ได้นะคะ แต่ไพ่ขึ้นว่าคุณสองคนจะเป็นคู่รักที่ลงโต มีอะไรที่แตกต่างแต่ลงโตประมาณนั้นนะ คุณจะช่วยกันทำมาหากิน คุณสิซอยกันสร้าง คุณสิซอยกันเฮ็ดธุรกิจในสิ่งที่คุณมีความรู้ทั้งสองคน เติบโตไปนำกันเจริญก้าวหน้าไปเรื่อย ไปถึงจุดฝั่งฝัน ไปถึงจุดเป้าหมายที่สูงที่สุด และไปอยู่ในจุดที่คุณสองคนมีความรู้สึกว่าพึงพอใจนะคะ The Hierophant ราศีพฤษภคุณสองคนน่าจะเป็นคนที่มี energy ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อาจจะเป็นวัฒนธรรมหรือบางคนก็อายุแตกต่างกันเลยแต่เคมีตรงกัน อายุแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่เคมีตรงกัน เข้าใจเนาะอายุแตกต่างแต่มีเคมีตรงกัน ประมาณนั้นนะคะ energy ความคนเฮาบางคนนะมีเคมีตรงกันมากแต่อายุแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเป็น10 ปีก็มีน้อยหลายบ่ใช่ประเด็น แต่บางคนก็เป็นวัฒนธรรมศาสนาไปเลย แตกต่างกันนะคะ ฉะนั้นเราดูต่อค่ะอยากรู้อีกว่าเป็นยังไงอีก The World คุณเดียวคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติหรือคุณเป็นคนวันเสาร์ก็ได้นะกลับเอากันเด้อค่ะเด้อนะคะ พลังงานของคุณจะเข้ากันได้ดีนะ คุณจะถ้อยทีถ้อยอาศัย คุณจะอะลุ่มอล่วยกันได้ด้วยดี คุณจะเข้ากันได้ถึงจะมีอะไรที่แตกต่าง มีการพูดคุยกันแบบเข้าใจ เพราะว่าคุณสองคนมีความรู้สึกว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยเราจะดีประมาณนั้น คือว่าง่ายๆเป็นคนที่ผ่านโลกมาหลายเนาะนะคะบ่แม่นโรครอเรือนะคะ เป็นคนที่เข้าใจชีวิต เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยคุยกันได้ทุกเรื่อง เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งมิตร เป็นได้ทั้งแฟน เป็นได้ทั้งคู่นะคะ ฉะนั้นแล้วคุณก็จะเป็นคนที่เข้าใจชีวิตว่าจะต้องเป็นเช่นไรนะคะ ดีใจนำจ้ะ ดีใจนำนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ในเมื่อคุณสองคนเข้าใจกันได้ปานนี้นะคะ วันเสาร์คนถิ่นแดนไกลก็ได้ หรือคุณดีลกันแบบโดนๆพ้อกันเที่ยนะคะ สิไปหากันเที่ยก็บ่แม่นไปแล้วพ้อเลย ต้องโทร ต้องนัด ต้องนั่นต้องนี่อะค่ะ บ่ได้เจอกันง่ายๆ มีข้อแตกต่างตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ แต่คุณทั้งคู่เป็นคนดี คนดีมาพ้อกันนะจ๊ะนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยแหละจักรวาลจัดสรรเขาเอิ้นนะ คู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกัน คนดีศีลเสมอกันมาพ้อกัน แล้วเรามาดูแนวโน้มนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบในอนาคตจะรุ่งเรืองกันไปตลอดรอดฝั่งบ่นะคะ มาเบิ่งซิ ตลอดรอดฝั่งไหมความรักของคุณ ไพ่ขึ้น Seven of Cups คุณสองคนต่อให้คุณทั้งคู่เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าฮักกัน แต่ก็จะอยู่กันแบบบ่ได้อยู่นำกันเนาะ กะสิใช้ชีวิตไผชีวิตมันนะคะ ใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ของไผของมันเลยจ้ะนะ แต่ไม่บังคับกันนะ ไม่บังคับกันว่าคุณจะต้องกินอะไร ไม่บังคับกันว่าเวลาอยู่กับฉันคุณต้องกินไอ้นี้ คุณต้องเป็นไปตามนี้ คุณต้องกินในสิ่งที่ฉันต้องการให้คุณกิน ถ้ายิ่งศาสนาคนละศาสนา เขาจะไม่บังคับว่าคุณต้องกินในสิ่งที่เขาต้องกิน ให้กินกับเขาไม่ เขาจะไม่บังคับประมาณนั้นนะคะ เขาให้คุณเลือกเลยค่ะ เขาให้คุณเลือกแบบตามไลฟ์สไตล์คุณเลยค่ะ ชีวิตที่มีความรักที่ดีนะ แม่หมอเชื่อว่าความรักต้องไม่บังคับนะคะ มาเบิ่งต่อค่ะ เป็นยังไงต่ออีกว่าสันนะคะ ไพ่ขึ้น The Moon นะคะ คือบางทีความรักคุณก็มีความรู้สึกว่า งงไหม อยู่ดีก็หาย ไลน์ไม่ตอบเป็นบางครั้งบางคราวเกิดอะไรขึ้นมาดูซะ ไพ่ขึ้นอ๋อยุ่งงานค่ะ ยุ่งกับงาน โฟกัสงาน โฟกัสเงิน งานกับเงินต้องมาคู่กัน ต่อให้เขาอยู่ดีๆก็หายไม่ตอบไม่อะไรบ้าง แต่เป็นคนยุ่งงาน แต่ทุกอย่างเพื่อคุณ ทำเพื่อคุณนะคะ Eight of Swords ธาตุลมมิถุนกันกุมการทำทุกอย่างอยู่ดีๆก็หายนะไลน์ไม่ตอบอยู่ดีๆก็แบบ เวลาไม่มียุ่งเยอะนู่นนี่นั่นนะคะ ปล่อยให้คุณเดินคนเดียว ปล่อยให้คุณเฮ็ดใช้ชีวิตคนเดียวบางครั้งก็ยุ่งค่ะ เห็นไหมไปโฟกัสเรื่องงานกับเงินเพื่อทำเพื่อคุณ Eight of Cups Page of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะเขายังทำทุกอย่างเพื่อคุณนะ แต่เขาบางครั้งเขาดูนิสัยเหมือนเด็กนิดนึงนะ ผู้ใหญ่นิสัยเด็กก็ได้ หรือเป็นเด็กเลยก็ได้นะคะ ชอบมีความคิดเป็นของตัวเอง อยากจะใช้อิสระเป็นของตัวเองบ้าง อยากเสียอย่างโดยไม่ต้องบอกคุณบ้างก็ได้ ประมาณนั้น ตรงนี้ต้องเคลียร์กันนิดนึงนะ ปล่อยสเปซให้กันบ้าง ประมาณนั้น King of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันมังกร ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นเด็ก อยากเอาแต่ใจ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ ฉะนั้นคุณต้องเข้าใจว่าเด็กกับผู้ใหญ่มีความคิดและมุมมองทัศนคติต่างกัน แต่แม่หมอเชื่อว่าคนที่มีวุฒิภาวะเหนือกว่า จะบริหารจัดการได้ดีนะคะ คนเฮาถ้ามีวุฒิภาวะที่ดี มีการควบคุมอารมณ์ที่ดี มีการบริหารจัดการที่ดี รับรองความรักยังไงก็เอาอยู่นะจ๊ะ เรามาดูต่อค่ะ แล้วความรักของคุณนี่จะเป็นเช่นไร Eight of Pentacles ธาตุดิน ความรักของคุณค่อยๆ grow ค่อยๆพัฒนาเป็นของที่มีค่า และจะถือไว้ทนุถนอมไว้ไม่ให้หายไม่ให้หลุดมือ มีบ้างหายบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณสองคนมีความรู้สึกว่าห่างกันนะ ในใจยังมีกันและกันอยู่เสมอ ตลอดเวลานะคะ ยังถือคุณไว้อยู่เหมือนของมีค่า ต่อให้บ่มีเวลาให้แน่ก็คุณเท่านั้นที่เขาต้องการประมาณนั้นนะคะ เป็นของที่มีค่าเห็นไหมถือทนุถนอมไว้เป็นอย่างดีนะคะ ต่อให้หายแน่อย่างแน่กับยานะคะ ไปใช้ชีวิตตามไร้สไตล์คุณเลยจ้ะมาเบิ่งต่อค่ะไพ่ขึ้น Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคุณสองคนเนี่ย เหมือนกันเลยเนาะ <laughs> เป็นคู่กันจริงๆอ่ะ คู่กันแล้วคงบ่แคล้วกันนะเห็นไหม Eight of Pentacles นะคะ กับ Eight of Cups นะคะ นะ ตรงกันปะไพ่ติดต่อกันด้วยนะคะ การเริ่มต้นใหม่ยังไงก็เริ่มต้นที่ดี แต่ต้องไม่บังคับ แบบชนิดว่าต้องเป็นไปตามที่ฉันต้องการต้องสั่งต้อง control ต้องบังคับ ให้เขาทำในสิ่งที่เขาต้องการรับรองปั๊วปังอลังการได้จวดแท้แน่นอนนะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ แล้วจะเป็นยังไงต่อในเมื่อเริ่มต้นช้าๆแต่ชัวร์เห็นไหมคะ เริ่มต้นช้าๆแต่ชัวร์ I love you แน่นอน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ต้องบังคับค่ะ ความรักคือไม่ต้องบังคับ ถ้าเราบังคับมันก็จะอยู่กันได้บ่โดนนะคะ เหมือนคู่ของคุณเอมมี่เนาะกับซีศิวัฒน์เห็นไหมเขาคุยกันได้ทุกเรื่องเป็นเหมือนเพื่อนนู่นเนี่ยอย่างประมาณนั้นแหละจ้ะอนุญาตเอาชื่อเขามาอวยนะจ๊ะ <laughs> ฉะนั้นคือเป็นคู่ที่น่าทนุถนอมมากดูแล้วน่าอิจฉาประมาณนั้นนะคะ แล้วเห็นไหมเขารักคุณอ่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆทนุถนอมนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างดีเองว่าสั่น Two of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเห็นไหมทั้งๆที่งานเขาเยอะนะ ทั้งๆที่งานเขาเยอะตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะคะ ก็ยัง balance เวลาให้กับคุณก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณเท่านั้น ที่เขาอ่ะนะยังอยากจะมี และยังอยากจะทำทุกอย่างเพื่อคุณเฮ็ดอีหยังไก่ให้คุณนะคะ ประมาณนั้นถ้าคุณรักกันแล้วนะคะ อันนี้คืออย่างละ The Emperor ราศีเมษนะคะ คุณสองคนนะ จะไปอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิตถ้าคุณต้องการนะ ทั้งสองคนนะ ถ้าคุณรักกันมากพอสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอยากได้ คุณจะไปถึงฝั่งฝัน คุณจะไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการ The Emperor ราศีเมษแต่คุณน่าจะอยู่คนไกลๆกัน หรือโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักนะคะ ฉะนั้นขอแสดงความยินดีค่ะ คุณได้รักที่ดีจริง ๆนะคะ แล้วเรามาดูกันคุณจะได้แต่งงานกันไหมในอนาคตขอดูซิ แต่แต่งไม่แต่งไม่น่าจะใช่ประเด็นนะแม่หมอเชื่อว่าความรักที่ดี การแต่งงานเป็นเรื่องจริงๆถ้าได้แต่งจดทะเบียนมันก็ดีแต่ถ้ารักบางท่านยุคนี้ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างหาเงิน ไม่อยากมีข้อผูกมัดทางด้านกฎหมายประมาณนั้นนะจ๊ะเรามาดูแซะจุดจบของคุณสองคุณความรัก Page of Wands ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นขาขึ้นค่อยๆพัฒนาไม่รีบนะคะดีค่ะ เห็นไหมคุณก็ไปโฟกัสเรื่องเงิน คุณก็ใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ส่วนเขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขาแม่หมอเชื่อว่าคุณน่าจะ ถ้าแม่หมอเดาไม่ผิดหรือพูดไม่ผิดไม่ใช่เดานะพูดตามไพ่เลยนะเอาไพ่ขึ้นไหนเอาไปที่คุณน่าจะเป็นคนที่มีความพร้อมทุกด้านมีเงินรายล้อมมีความสุขไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงท่านชายนะถ้าคุณดีลกับเด็กกว่าคุณดีลกับเด็กที่มีวุฒิภาวะน้อยกว่าคุณคุณจะเป็นคนมีความมั่นคง stable ในชีวิต stable ใน การงานของคุณหรือมีความหนักแน่นมากกว่าคู่กรณีของคุณไม่ว่าจะเพศไหนนะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคุณก็ได้หรือเป็นคู่กรณีคุณก็ได้คุณจะโฟกัสเรื่องเงินกับงานสองอย่างความรักค่อยๆ go up ไม่ใส่ค่าไม่ต้องมานั่งทะเลาะไม่ต้องเสียเวลามากมายคุยกันแล้วรู้เรื่องประมาณนั้นนะคะถือว่าเป็นคนที่เป็นคู่ที่เข้าใจกันในระดับที่ หาคู่หายากอะค่ะฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ Knight of Pentacles ธาตุดินต่อเลยนะต่อค่ะไพ่ขึ้น Queen of Wands เห็นไหมคุณโฟกัสงานและเงินและตัวเขาก็โฟกัสนั่นแหละแต่ศักยภาพของคนก็คือกันในการหาตังค์เนาะนะคะขอดูหน่อยเซนแล้วสิเป็นยังไงต่อต่างคนต่างโฟกัสงานและเงินถ้าในกรณีคุณสองคนคนที่มีประเด็นนะคนเก่าในกรณีคนเก่า คนเก่าจะเป็นยังไงแต่พูดถึงในกรณีคนใหม่ที่เป็นคนเก่าที่ทำให้คุณเสียใจและเป็นคนใหม่เลยก็ได้นะคะดูซิจะเป็นยังไงในกรณีคนเก่าที่ทำให้คุณเสียใจจะเป็นยังไง ไพ่ขึ้นปัญหาที่มีเยอะนะคะที่เคยทำร้ายกันทางตรงทางอ้อมได้หมดที่เสียใจจะเป็นอย่างไรความรักต้องหันหน้าคุยกันนะ ตกลงกันให้ได้ว่าต้องแก้ไขอย่างไรต้องหาวิธีประนีประนอมค่ะแล้วจะดีนะและได้ไหมดีไหมไพ่ขึ้นถ้าหากคุณ เร่งรีบมากเกินไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องไปเร่งรีบหลายเดี๋ยวทุกอย่างดีเองนะคะทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป Seven of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันหมดก็ทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะในกรณีความรักของคนที่มีประเด็นนะคนรักที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าที่มีประเด็นค่อยเป็นค่อยๆไปห้ามเร่งรีบต้องประคับประคองเพราะความรักมันจะกระโดดกัดข้อกันเหมือนแดคูล่าเป็นไปบ่ได้จ้ะนะคะฉะนั้นแล้วความรักค่อยๆโตค่อยๆพัฒนาค่อยๆผลิดอกออกผลที่ละใบเห็นปะนะแล้วความรักมันจะดีเองนะคะอย่าเร่งรีบประมาณนั้นมาเบิ่งต่อค่ะ ให้ไปโฟกัสความมั่นคงแล้วก็โฟกัสชีวิตที่ตัวเองมีก่อนแล้วส่วนเรื่องความรักเดี๋ยวดีเองประมาณนั้นให้โฟกัสสิ่งที่จำเป็นก่อนแล้วความรักดีเองค่ะแล้วเรามาดูจุดจบความรักคนที่มีประเด็นกันเนี่ยไปยังไง คนที่มีประเด็นนะ คนที่มีประเด็นก็ยังรักยังหวงแหนกันดียังอยู่นะคะ ยังหวงแหนกันอยู่นะ ยังคิดว่าเป็นของเลอค่าแต่นะคะ ในเมื่อคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกด้าน คุณเป็น The Empress อ่ะ คุณมีสิทธิ์เลือก คุณมีงานที่ดี คุณมีความมั่นคง คุณมีเงิน คนมีดีพอตัว คนที่มีความพร้อมเขาจะไม่ไล่ล่าใคร อันนี้ energy ของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายได้มาเจอคลิปนี้ ถ้าคุณเป็นท่านชาย คุณจะมีความพร้อมทุกด้าน คุณจะมีงาน คุณจะมีเงิน คุณจะมีความพร้อม คุณไม่จำเป็นต้องไล่ล่า คุณไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามใครที่เขาไม่เห็นค่า คุณจะปล่อยเขาไป แต่ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่มีค่า เป็นคนดี เป็นคนที่คู่ควรกับคุณ คุณไม่รีบ คุณอยู่ซื่อๆกับไม่ใช่คนเข่าหานะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ ถือว่าดีนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะ พลังงานของคุณดีมากนะจ๊ะ เป็น The Empress เกิดวันศุกร์ เป็นคนที่มีความพร้อม เป็นคนที่เลือกได้นะคะ มี energy เป็นของตัวเอง มีความมั่นคงเป็นของตัวเอง มีเงินเป็นของตัวเอง มีงานเป็นของตัวเอง มีความสุขเป็นของตัวเอง มีคู่ก็ได้นะคะ มีคู่ที่ดีก็ถือว่าดีใจ ขอบคุณถือว่าเป็นกำไร แต่ถ้ามีคู่ไม่ดีก็พร้อมตัดละมุบออกนะคะ ถือว่าดีจ้ะ แม่หมอคิดว่าทุกคนเราจะเอาชีวิตเราไปแขวนไว้กับคนที่ไม่มีค่าหรือไม่ได้รักเราเหมือนที่เรารักเขาอ่ะ ก็เป็นไปบ่ได้เนาะนะ ฉะนั้นเอาใจซอยกับทุกๆคนเด้อ ขอดูอีกหนึ่งใบแล้วก็หงายแล้วก็จบเนาะนะคะ เป็นยังไงเนาะ ไพ่ขึ้นมาอ่ะไพ่ขึ้นมาเป็นยังไงหงายเลยซะไพ่ขึ้นมา The Temperance กับอ่ะ ไพ่ขึ้นในกรณีคนที่มีประเด็นคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ ประเด็นทั้งเรื่องงานหรือเรื่องเงินก็เป็นไปได้ เริ่มต้นใหม่ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆฝึกฝนและจะพัฒนาไปสู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นนะถ้าคนมีประเด็นเรื่องงานก็นั่นแหละค่อยๆพัฒนาค่อยๆฝึกฝนค่อยๆแก้ไขแล้วทุกอย่างจะ grow up โตไปเรื่อยๆค่ะ เรื่องความรักเช่นเดียวกันเด้อนะคะ ถ้าคุณมีประเด็นคุณมีค่ามากพอเนาะคุณมีดีมากพอ คุณไม่ต้องไปไล่ล่าใคร คุณไม่ต้องไปยัดเยียดตัวเองให้กับคนที่เขาไม่รักเรา คนที่มีค่าเขาจะรักตัวเองมาก เขาจะไม่ยัดเยียดตัวเองให้กับใคร ให้กับคนที่เขาไม่รักเรานะคะ คุณจะอยู่เฉยๆนะคะ ว่าดูพฤติกรรมดูว่าเขารักคุณเหมือนที่คุณรักเขาไหมนะคะ ฉะนั้นแล้วไพ่ออกมาการันตีว่าคุณเริ่มต้นกับสิ่งที่คู่ควรกับคุณ หรือคุณอยู่นิ่งๆ พัฒนาตัวเอง โฟกัสที่งานและเงินก่อนแล้วความรักจะไล่ล่าคุณ แล้วก็แม่หมออยากจะบอกนิดนึงเนาะเพราะว่าความรักเนี่ยเราไม่สามารถบังคับใครได้ คนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ คนไม่ใช่จะออกจากชีวิตคุณ แต่ยิ่งคุณไม่โฟกัสความรักเท่าไหร่ คุณจะได้รักที่ดีนี่แม่หมอเชื่อนะ ยิ่งคุณอยากได้คุณจะไม่ได้นะ ยิ่งคุณไม่อยากได้คุณไปโฟกัสงานและเงิน คนที่อยากเข้ามาในชีวิตคุณก็เห็นคุณมีค่าเนาะ ทุกคน ส่วนใหญ่วัดค่าของคน วัดตรงไหนคะ วัดหนึ่งความรวยสองดูว่าช่องทางการหาเงิน คุณสร้างอนาคต คุณสร้างช่องทางทำมาหากินได้เนี่ยคุณค่าของคุณนะ หรือคุณมีดีอ่ะเขาเรียกคนมีดีอะค่ะเขาจะวัดค่าตรงนั้นเขาไม่ได้วัดว่าค่าว่าคุณรวยมากน้อยเขาวัดค่าตรงนี้คุณมีอะไรทำคุณเลี้ยงตัวเองได้ไหมคุณมีอะไรบ้าง คุณนู่นนี่นั่น แต่แม่หมอเป็นคนที่มีค่ามากเลยนะ เป็นคนที่มีค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าเที่ยวค่าใช้จ่าย มีครบหมดเลยนะ ฉะนั้นแล้วแม่หมอเป็นคนที่มีค่ามากขาดอะไรทุกเดือนต้องจ่าย <laughs> ฉะนั้นแล้วแม่หมอรักตัวเองมากเลยนะ ต้องทำงานนะคะ เพราะว่ามีค่าที่ต้องจ่ายเยอะแยะมากมายนะ รักตัวเองสุดๆ สุดขั้วสุดติ่งกระดิ่งแมวนะจ๊ะเอาเป็นว่า แม่หมอว่าเผื่อความใครเครียดอย่าอินหลาย ทุกคนมีค่าจ้ะ ค่าข้าวก็ต้องซื้อ ค่ากินก็ต้องใส่นะคะ น้ำไฟก็ต้องจ่ายนะคะรถก็ต้องจ่ายเว้ยนะคะ ฉะนั้นแล้วก็ขยันเฮ็ดงานเข้าไปกันจ้ะทุกคนนะคะ ผู้ใดอยากสนใจปรึกษาด้านใดของแม่หมอ ไม่ว่าจะเป็นด้านความสัมพันธ์ ด้านความรัก ด้านการงาน ด้านการเงินทักหาแม่หมอได้จ้ะนะคะ เรามีทุกโปร โปรซื้อของแถมดูดวง โปรดูดวงฟรีก็ไปช่องสีดำนะคะ ใครอยากดูเพื่อความบันเทิงช่องนี้ แต่อย่าอินหลายอาจจะตรงคุณหรือว่าตรงก็ได้ อยากดูส่วนตัวก็ทักมานะจ๊ะ และใครอยากเรียนคอร์สออนไลน์ไพ่ยิปซีก็ทักมาจ้ะ และขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านที่กดติดตามนะคะ แม่หมอทุกคนเลย ขอบพระคุณและอุดหนุนกันทุกอย่างนะ ขอบพระคุณและขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณอีกนะจ๊ะ เพราะเป็นผู้มีอุปการะคุณของแม่หมอขอบพระคุณหลายๆนะคะ เอาเป็นว่าก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีกขอให้เงินล้นทับและขอให้รักดีๆไล่ลาทุกคนเลยค่ะ เจอโชคดีจัดเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า